เฮ้ยลูกจ๊ะ ใช่ลูก อะไรเหรอคะแม่พ่อแม่มีอะไรเกิดขึ้นไฟไหม้หรืออะไร ลูกจ๊ะเพิ่งตื่นแล้วไงเนี่ยมันถึงเวลาเรียนหนังสือแล้วไปสายแล้วรีบๆอาบน้ำแปรงฟันทำอะไรนู่นนี่ให้นั่นให้เสร็จสับเร็วๆ ค่ะ ต้องรีบทำแล้ว ฮิอิเปนิชาเดินดุ ลูกอย่าไปว่าพี่ อ๋อ ค่ะหนูก็ผิดด้วยเหรอใช่อย่ามารอพี่ ค่ะ แม่คะหนูแปรงฟันอาบน้ำทำอะไรเสร็จสับแล้วค่ะก็รีบไปโรงเรียนซะสิลูก ค่ะอาหารน่ะไปกินที่โรงอาหารไงลูกก็มีดิ แม่ทำอาหารเช้าให้หนูกินก็ได้อันนี้ลูกกินข้าวไวๆ เดี๋ยวแม่ไป นี่รีบๆลูก ค่ะยำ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 ค่ะรู้แล้วค่ะแม่ เร็วๆหน่อยกินแค่นี้เองทำไมต้องช้าด้วยไม่ได้ข้าวซะหน่อย ค่ะแม่เสร็จแล้ว ล้างจาน ไปลูกแม่ล้างจานเองไปรีบๆไปโรงเรียน ค่ะ พี่รู้แล้ว ไปโรงเรียนสาย นักเรียนจะทำไมมาสายจังขอโทษค่ะครูมาครบแล้วเพิ่งดีไปนั่ง ไปเก็บของ นักเรียนจะทำไมมาสายจังเลยนิชา พอดี บอกความจริงหรือโกหกดีว่า คือหนูทำการบ้านดึก บอกความจริงเลยก็ได้เดี๋ยวโดนแม่ว่า พอดีคือเมื่อคืนหนูเล่นเกมโตก้าดึกเกินไปค่ะเล่นหลายรอบเลยเล่นจนถึง4 ทุ่มมาค่ะ4 ทุ่มนะเหรอดึกแล้วนะ ลูกนะ หนูรีบหนูเล่นอย่างนั้นไม่ได้นะถ้าทำการบ้านไม่เป็นไรเพราะการบ้านมันเยอะอย่า คุณครูรู้จ้ะนักเรียนมันเยอะทำได้ แต่ไม่ใช่มาทำแบบนี้ รีบๆไปเถอะจะเรียนอยู่แล้วเนี่ยดีนะยังรออยู่ครูเนี่ยเร็วๆ ค่ะคุณครู โอ้ยอีกแล้วอ่ะ ไปโรงเรียนสาย มาแล้วค่ะคุณครู โอเคนั่ง <laughs> นิชามาโรงเรียนสาย นิชามาโรงเรียนสาย <laughs> นิชามาโรงเรียนสายใช่ไหมเอง ใช่ไหมริต้า ใช่มาโรงเรียนสายอีกแล้ว <laughs> เล่นเกมโตกาทั้งวันนะ <laughs> ใช่ใช่ เป็นอีกแล้วนะเนี่ย <laughs> ใช่เลยคิตตี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้เพื่อนทำไมต้องมาล้อฉันด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นไหมครูเขามาว่าเธอเลย ไม่ใช่ว่า นิชาแล้วจ้ะครูว่าไปเสร็จแล้ว นักเรียนนั่นแหละทุกคน เพื่อนของนิชานั่นแหละเนี่ย นักเรียนทั้ง6คนเนี่ยนับนิชาไป7ทำไมถึงล้อเพื่อนอย่างนั้น ฮะไม่คิดว่าเพื่อนจะโกรธเลยเหรอฮะนักเรียนอย่าล้อเพื่อนอย่างนั้นนะ เดี๋ยวครูจะไปโทรหา ผู้ปกครองนักเรียนทุกคนเลย เห็นไหมล้อเพื่อนเพื่อนโกรธเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ ฉันอย่าล้อฉันสิอย่าล้อเพื่อนคนอื่นด้วยแหละ อ๋อใช่อย่าล้อเพื่อนคนอื่นด้วย เข้าใจไหม เฮ้ย หมดเวลาแล้วเนี่ยโอ้โห นักเรียนครูบอกแล้วไงอย่าทำอย่างนี้อีกนะครูยังไม่ได้ทันสอนเลยอ๋อถึงเวลาบายแล้วทุกคนนิชาลูกบายแล้วนะนักเรียน ค่ะ ครูอยากสอนหมดอารมณ์ไม่อยากสอนแล้วมาดูนักเรียนเนี่ย จำด้วยนะอย่าทำซ้ำอีกครูว่าเจ็บคอ ใช่พี่ Oh no Oh no อย่าเพิ่งมา oh no อะไรตอนนี้เพื่อนตอนนี้มันถึงเวลาหมดเวลาแล้วไม่ดูนาฬิกากันเลยเหรอนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะและก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยค่ะบ๊ายบายบายค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะไม่ได้ทันเรียนเลยตอนนี้